ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับเหมานะครับ อภิญณุวงศ์จงจรัสพันธ์ครับ ShuangDi Gold Star นะครับ เหมาจบเภสัชนะครับ จะบอกว่าที่จบเภสัชนะจุฬานะวันนี้ใส่เสื้อมาเลยนะเพราะวันนี้จะเปิดตัวแล้วว่า ทำไมเภสัชนะครับมาเชื่อ Shuangdi นะครับ แล้วก็จบ MBA เกษตรนะครับ แล้วก็ จะไปเป็น GM อีกบริษัทหนึ่งนะครับพรุ่งนี้จะเริ่มไปทำงานนะครับ ผมจะบอกว่านะครับว่า Shuangdi นะครับเป็นบริษัทที่ผมไม่คิดว่าผมจะได้มาทำนะ แต่เพราะว่าต้นน้ำผมนะครับ พี่เป็ดครับ ขอตบมือให้พี่เป็ดธนินรัตน์วรเตชานนท์นะครับ เป็นพี่ที่น่ารักมากนะครับ ชวนนะครับให้เรามาเข้าสู่ Shuangdi นะครับ วันที่ 10 มีนาถ้าใครจำได้นะครับเหมาพูดหลายครั้งแล้วว่าเป็นวันประวัติศาสตร์ที่ผมนะครับมาที่ Shuangdi นะครับ มาฟัง Presentation วันนั้นเรายังไม่เป็นสมาชิก แต่ฟังแล้วนะครับ สิ่งที่มันเข้าหูจริงๆ ก็คือคำว่าไมเซเลียมรกจากเห็ดหลินจือนะครับ ที่มันมีสารโพลีแซคคาไรด์ไตเทอร์ปีนอยด์เจอร์มาเนียมนะครับ แล้วมันเป็นเห็ด 9 ชนิดที่จะมาดูแลรักษาคนนะครับ เราจะดูแลรักษาร่างกายไม่ได้รักษาโรคนะครับ Shuangdi เป็นบริษัทที่ดูแลรักษาร่างกายนะครับ สินค้าเป็นนวัตกรรม DNA นะครับ ช่วงแรกที่เรามาทำงานนะครับ บนความไม่พร้อมนะครับ จะบอกว่าบนความไม่พร้อมแต่เราเนี่ยนำพาผู้คนนะครับไป Shuangdi ที่เมืองต้าเหลียนครั้งที่2นะ115 คน ด้วยความยากลำบากในการที่จะใส่ความเชื่อในแง่ว่าบริษัท Shuangdi คือใครเป็นอะไร แต่เนื่องจากที่เราต้องการติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกต้องนะครับ ดังนั้นเราต้องเชิญชวนให้กับ คนที่เอาจริงเอาจังไปดูบริษัท Shuangdi ที่ต้าเหลียนนะครับ ให้มีความเชื่อมั่นว่าทำไมบริษัทที่มีประวัติมา 20 ปีนะครับ ออกนอกประเทศมาที่ประเทศไทยเป็นประเทศแรก แล้วเอาเราเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานในโลกใบนี้นะครับ แล้วสิ่งต่างๆที่เขามอบให้เรานะครับ โดยนวัตกรรม 5 ข้อ 5 สินค้า ตั้งแต่เรื่องจีนนะครับ เรื่องเซลล์โปรตีน เอนไซม์การ fermentation ที่เอาเป็นนวัตกรรมมาทำให้เกิด R&D ในธุรกิจของเขานะครับ แล้วเขาก็ผลิตสินค้าตัวใหม่ที่เรานำพาอีก 250 คนไปในครั้งที่ 3 วันที่ 14 ถึง 19 มกราที่ผ่านมานะครับ แล้วเขาก็มีสินค้าออกมาใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับ คือ 5NTS นะครับ คือจากเห็ดหลินจือ แล้วก็เป็น เปปไทด์นิวคลีโอไทด์นะจากยีสต์นะครับ ที่จะมาสร้างสีสันทำให้เทโลเมียร์ในร่างกายเรานะครับ ยืดยาวทำให้เรามี longevity มีอายุที่ยืนยาว มี life span มี health span ที่ดีนะครับ ดังนั้นนะครับทำไมพี่เหมานะครับ วันนี้เปิดตัวนะครับว่า จากเภสัชนะครับ ไม่เคยเชื่อเรื่องเครือข่าย วันนี้เปิดใจทำ Shuangdi ทำแต่ 10 มีนาทานสินค้าเข้ามาจนถึงวันนี้นะครับ เมื่อกี้เพิ่งลองทานเห็ดให้ลูกค้าดูเทใส่ปากนะครับ แล้วมีน้ำตามไป ถ้าใครมีอาการระคายเคืองที่คอนะครับ เอาเห็ดทานเข้าไปแล้วก็เอาน้ำตามก็หายนะครับ แต่จะมาเล่าความประทับใจนะครับ ครั้งที่3เนี่ยพี่เหมาเนี่ยก็ชวนคนนะครับแต่ชวนได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับไม่ใช่จบเภสัชแล้วจะเก่งไม่จริงนะครับการชวนคนนะครับคนที่ใช่ก็คือใช่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะครับแต่ ผมนะครับ ชวนคนนะที่มาทำ เพื่อนทำประกันด้วยกันนะที่ FWD อยู่ภาคใต้หาดใหญ่เดือนตุลาเราก็ไปงานกิจกรรมแล้วก็ชวนเขาแต่เชื่อไหมครับว่าวันที่พี่เหมาเอาเห็ด1ซองให้เขานะครับที่มือน่ะเขาบอกว่า เห็ดจากซองนั้นบอกเขาว่าดื่มฉันเถอะดื่มฉันเถอะเขาเพิ่งมาเฉลยนะครับแล้วเขาก็ขอเห็ดพี่เหมาอีกให้กับเพื่อนๆอีกทุกคนนะครับแล้วก็ทานนะครับหลังจากวันนั้นนะครับเขาซื้อไปนะครับแล้วก็ทานนะครับสุดท้ายเขานำพาคนไปทั้งหมดกับพี่เหมานะ10 คนนะครับ แล้วก็ไปกิจกรรมไปต้าเหรียญโดยอุณหภูมิติดลบ 12 ถึง 15 นะครับกลับมานะครับเขาปิดไป V4 นะครับวันนั้นปิดไป1ล้านนะครับพี่เหมาเนี่ยน่าจะ break record แน่นอนนะครับในการขายฉวงตี้ในเดือนมกรานะครับแล้วเราก็เป็นศูนย์แรกในการได้เครื่องควอนตัมไปตรวจนะครับก็ยกให้ พ่อเจริญนะครับที่ศูนย์ประชาชื่นพ่อเจริญวันนั้นมาสูตรไฮโดรเจนนะครับพ่อเจริญก็ปิดไฮโดรเจนไป 126,000 บาทนะครับปิดไปง่ายๆครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าพ่อเจริญนะ สูตรไฮโดรเจนไอชิงชิงนะครับแล้วรู้สึกดีนะครับก็ไปสูตรที่บ้านนะครับจะเห็นได้ว่าสินค้าของฉวงตี้บริษัทเขามีนวัตกรรม hydrogen therapy อีกเยอะมากนะครับดังนั้นนะครับ300 ตัว 7 ซีรีส์นะครับมันรอเราอยู่นะครับตอนนี้ฉวงตี้ซีซั่น2นะครับเริ่มแล้วครับเดือนมกราคมมันก็เร็วมากนะครับวันนี้1 กุมภาพันธ์ 2569นะครับอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ เข้ามานะพาคนมาตรวจเครื่องควอนตัมนะมีบางคนเรียกว่าหมอเครื่องนะครับหมอเครื่องสั่งอะไรให้คุณกินให้ถูกให้ถี่ให้ถึงแล้วก็ทานให้มัน เปลี่ยนแปลงร่างกายตัวเองนะครับแล้วก็ออกไปทำทุกที่ทำทุกท่าทำทุกทางนะครับทำทุกสิ่งทุกอย่างไปเป็นสะพานบุญไปเป็นทูตสุขภาพแล้วเราพบกันที่ความสำเร็จนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ